สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับฟ้าขาวดาวสุนทรคือเก่าครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบเอ็ดนะครับเนาะ วันที่สิบเอ็ดสิงหาคม ก็สิได้ไปร่วมสังฆทานอีกครับมื้อนี้อยู่ที่วัดคำสง่าครับพี่น้องบ้านคำสง่าครับ มื้อนี้ก็เป็น มื้อสันวันดี ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องเนาะร่วมทำบุญนำกัน พี่น้องท่านใดอยากไปร่วมทำบุญสังฆทานอยู่ที่วัด บ้านคำสง่าเขาก็เชิญนะครับเด้อมื้อนี้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมเองก็สิได้ ไปคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มือมือวันที่เก้าที่ผ่านมากับแม่นตำบลหนองผือเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดกับสิงหากระทางวัดคำสง่าเพิ่นก็ได้ เราบุญมาก็เลยไปร่วมน้ำเพิ่นครับพี่น้องพาพี่น้องไปร่วมทำบุญด้วยกันพี่น้อง ครับตอนนี้ก็ได้มาถึงบริเวณวัดแล้วครับวัดบ้านคำสง่าแล้วครับ อ่าครับพี่น้องพ่อมาหอดมาถึงแล้วก็สิได้เอาซ่องไปถวายเพิ่นครับ ไปบริจาคร่วมทำบุญน้ำเพิ่นครับที่สังฆทานนะครับเด้อวัดคำสง่าครับพี่น้อง อ่าก็มีคน มาร่วมงานทำบุญ ร่วมทำบุญสังฆทานมื้อนี้ก็รู้สึกว่าหลายคือกันครับพี่น้อง นี่คือวัดบ้านคำสง่านะครับเด้อ พี่น้อง เป็นบ้าน คล้ายๆ คือเป็น บ้านอยู่ดงครับพี่น้องมีต้นไม้ ต้นยางต้นยูงมีครับพี่น้องนี่เป็นวัด ที่กะบ่ทันแล้วศักดิ์สิทธิ์พอปานใดครับพี่น้อง ครับดูสถานที่บริเวณวัดนี่ก็ ยังเป็นวัดสร้างใหม่อยู่ครับพี่น้องยังเป็นวัดสร้างใหม่อยู่ครับ ก็สร้างมาหลายปีแน่แล้วแต่ว่าบ่ทันแล้วศักดิ์สิทธิ์ครับพี่น้อง นี่เป็นสถานที่บริเวณ อ่าลานวัดเด้อครับเด้อ ครับตอนนี้ก็ได้มาถึง อ่าคำสง่าแล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ อ่าทำบุญอีกมื้อหนึ่งครับคือคำสง่า ครับเพิ่นก็เฮ็ดสังฆทานครับพี่น้อง ก็มีพอออกพอตนญาติโยมทุกหมู่บ้านมาร่วมสังฆทานกันในมื้อนี้ก็รู้สึกว่ามากหน้าหลายตาครับพี่น้อง